ปิดเครื่องแล้ว
คือเส้นนี้ไม่มีปตท
มาท่านรอง
เข็มหมดว่าเข็มไอ้ลองหมูดิ
ซัดแล้วซัดแล้ว
แซ่บไหม
แซ่บแซ่บแซ่บ
ใส่ก่อน น่าเบื่ออีกโอ้ยเวรกรรม
ไงมี
ชั่วโมงเลยนะ
มีไงไหมฮะ
วันก็ได้
ไม่มีหรอก เราต้องสแกนหา
ต้องเจ็ดห้า มีสี่ต้องเจ็ดห้า
ไม่คนที่ว่าเมื่อก่อนขึ้นขึ้นช่องหนึ่งอะพี่ที่ว่าขายของอะ
มันอยู่ช่องช่องนี้ เอ็มเอ็มอะไรวะไม้อะไรวะ มันอยู่วังมะนาวใช่ไหม วังมะนาวใช่ไหม
จำไม่ได้สมุดสมุดอาทิตย์ไปเก็บไว้ไหนไม่รู้
อะไรครับ
ข้าวตรงนู้นสองหม้อ
ล้างมือมันก่อนพี่ล้างล้าง
ไอ้ที่มาคุย
มีข้าวเหนียว
ไม่ขึ้นมาคุยนานๆโทรมาเนี่ย
น้ำ
แกแกอยู่จ้องลิเตอร์
แ
แกจ้องแกแกเฝ้าช่องช่องลิเตอร์
พรุ่งนี้เช้าเราไปถูทิ้งก่อนนะ ว่ามันเริ่มมันอะไรกันช้อนเอาช้อนหรือเปล่า
อ๋อในห้าง
รูปลักษณ์เป็นรูปลักษณ์ใหม่
ในตัวมีแล้ว
ประชาสัมพันธ์ถึงคุณแม่อ้อยนะครับ ถ้าคุณแม่อ้อยได้ยินเสียงนี้แล้วให้มารับตัวน้องแบงค์นะครับ
เอาอีกแล้ว
ให้มาตัวรับตัวน้องแบงค์น้องแบงค์ก็เป็นเด็กชายอายุประมาณ สองถึงสาม ปีปี ไว้ผมรองทรงนะครับ
นะครับ
ใส่เสื้อสีแดง
ตอนนี้อยู่ไหนมารับพ่อสวัสดีครับ
กางเกงสีเหลืองนะครับ
พ่อสวัสดิ์อายุประมาณสามสิบแปดปีครับ หลงหลงลูก
ผู้ปกครองท่านใด หรือ
พ่อหลง
คุณแม่อ้อยได้ยินเสียงนี้แล้ว
เดี๋ยวจับไป
ให้มารับตัวน้องแบงค์ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ คุณแม่อ้อยนะครับถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วให้มารับตัวน้องแบงค์ที่ศูนย์บริการ
ถามไปเลยนะ
กล้องยังไม่เปิดเลยนะ ถ่ายช้าๆนะ เก็บปักฐานกันน่าดูอ้าวชิบหายแล้วนั่งอยู่ใกล้กระติกกูด้วยนะ
อ้าวถ่ายเข้าไป
นั่นลองมันต้องทำ
กินเพลินเดี๋ยวเมาไว ยังไม่ใจหมอติดใจมันตอนนี้ทาง
มาลงมานั่งก่อน
อ๋อเข้ามาสุดยอดเลยมาให้หน่อยได้ป่ะ
ไม่ไงเสื้อนะ
เนี่ยมาปูตรงนี้
ไงเสื้อ
ครับ
เอามาดิแล้วไม่มากันนะ
กินได้ป่ะพี่เนี่ย
เยี่ยมเลย นี่มาอีกแล้ว
โอ้โหกินเสร็จแล้วออกมาวอร์มก่อนใช่ไหมแล้วไปนั่งกินต่อ
พี่แดงพี่แดงถ่ายเสื้อฟ้านี่ออกมาเป็นอย่างนี้ เด็กๆฟ้าเสื้อฟ้า น่ารักน่ะ
ร่ม
อ๋อนี่นึกไว้แล้วใช่ไหม
ย้อยเลย มาเล่นอุ้มเล่นอุ้มเล่นเล่นบ้านเรา
เหยียบมาซะโอ้โห
แม่แล้วตาตำอยู่
ตัวกินไม่ทันคืออะไรเนี่ย
โอ้พี่ไว้ก็ห้าปั๊มเลยสี่ปั๊ม
จะออกไปลึกทำไมก็อยู่ได้ตื้นๆ
เดี๋ยวปั๊มมันเป็นแวบ
ดูตาลิสดิ ซูมใกล้มากละ อีแผนซูมใกล้
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพัดจะตบกล้อง
อย่าดึงมากเดี๋ยวครกติดตานะ
พี่อิน เดี๋ยวพัดมันใต้ตบกล้องเข้ามาบ้าตาก็อยู่
เติมเติมคุยมาก งานเด็กๆด้วยนี่เด็กกินข้าว
ก็ออกบ้านมาเจ็ดโมงกว่าเจ็ดโมงครึ่งขับรถเร็ว
ท่านผู้ใดนะคะที่พบเห็นเด็กชายเวฟนะคะเด็กชายเวฟอายุประมาณเจ็ดขวบนะคะสวมเสื้อยืดสีแดงนะคะและใส่กางเกงบอลสีน้ำเงินนะคะ และเด็กชายไอซ์นะคะเด็กชายไอซ์อายุประมาณเก้าขวบสวมเสื้อยืดสีดำนะคะใส่กางเกงขาสั้นสีดำนะคะน้องทั้งสองไปด้วยกันนะคะ
ไม่หวานอย่างเดียวแหละปลาต้อง
ไอทิพย์มันผสมลาบ
ท่านผู้ใดนะคะที่พบเห็นเด็กชายเวฟนะคะเด็กชายเวฟอายุประมาณเจ็ดขวบนะคะสวมเสื้อยืดสีแดงนะคะ
เด็กชายพิทยา
บอลสีน้ำเงินนะคะ
ต้อมคำ
และเด็กชายไอซ์นะคะเด็กชายไอซ์อายุประมาณเก้าขวบสวมเสื้อยืดสีดำนะคะใส่กางเกงขาสั้นสีดำนะคะน้องทั้งสองท่านลงไปด้วยกันนะคะ
ลองดูก่อนดิเดี๋ยวเดี๋ยวอร่อย
ถ้าท่านพบเห็นนะคะขอความกรุณาท่านช่วยนำตัวน้องทั้งสอง
ยืนอยู่นี่แล้วข้างนะ
นี่ไปอยากสร้างเป็นเป็นแบบ บ่อเรื่อยๆเป็นไร่เลยอะคือแบบ
นี่ลูก
ก็ไปดูก่อน
ไม่กินข้าวก่อนแล้ว
พ่อเขาแบ่งให้คนละไร่กว่าเลยสิบไร่หกไร่หรอก
เออกินข้าวไปนะข้าวเยอะเลยกินข้าวเยอะแยะเลยนะ
พากินข้าวก่อน
ไล่ไม่ใช่น้อยๆนะ
ลาบเลิก
ถ้ามาถึงปั๊มไป พวกเหน่งอะ ยังรับได้เลย
แล้วยากีมา โอ้ยหนูน่ะผักเยอะเลยเนี่ยเออเนี่ยมันเอาผักใส่
เฮ้ยเป็นเต่าแล้วเว้ย
นี่แหละ นั่นแหละ
ตาสว่างสวัย
แต่ว่าต้องกึ่งคอให้มันลึกลงไปอีก บ่ามันบ่ามันสั้น
ไม่แล้วไอ้ใบพัดตัวใหญ่
เออไม่พาพากันลงทะเลแล้วเหรอ
ใบพัดตัวใหญ่อะ
ลงทะเลไปแล้ว
ใบพัดตัวใหญ่โอ้โห มันยกถังออกไม่ได้หรอก
แสดงแสดงว่ามันมีเสาสูง
เอายาง
ไปแล้วเมื่อคืนนี้ที่คุยที่ไอ้ว่าอยู่ไอ้ธรรมกาเนี่ยนะคนละคนนะ
คนละคน
ไม่เท่ากันนะ
ขนาด
สไลด์ขึ้นมาคุย
ที่ลูกน้องลูกน้องผมมาเสาสไลด์มันยังมา S S ห้า S หกเลย อันนี้มา S สอง
แสดงว่าอยู่แยกน้ำโป่ง
ไม่ของเราเดี๋ยวถ้ามันมีรอบๆอะโอเคจะรู้หมดอะ
เนี่ยวันไหนถ้าเกิดว่า
ถ้ามัน
มันมียากิจริงเลยแป๊บเดียว
มีดักนั่นนั่นแล้วก็ อีตรงเนี้ย
เมียมี
ตรงแถวบ้านโป่ง
เอารถออกเลย
ไม่มีใคร ไปแถวตลาด
คนล่อก็ล่อไปเมื่อก่อนอะ
ออกไปทาง
ใครตามตามเฮ้ยอยู่หน้าสยามครับ มันอยู่ในโรงงานนี่แหละ
ยากิตายหาแป๊บเดียวรู้เลย
เห็นรู้แล้วรู้แล้ว แต่ว่ามันอยู่นั่นแหละแต่ว่าโป่ง
บอกว่ามากับแม่ดำนะคะ ถ้าคุณแม่ดำได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้ว ขอให้มารับตัวเด็กหญิงนายได้ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวค่ะ เจ็ดขวบนะคะ สวมชุดสีชมพูนะคะ และเด็กหญิงไอซ์นะคะ เด็กหญิงไอซ์อายุประมาณเก้าขวบสวมเสื้อยืดลายสีแดงนะคะ และใส่กางเกงยีนขาสั้นนะคะน้องทั้งสองพลัดหลงไปด้วยกันนะคะ ถ้าท่านผู้ใดพบเห็นขอความกรุณาท่านช่วยนำตัวน้องทั้งสองมาส่งที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ ทั้งสองท่านหลงไปด้วยกันนะคะ ถ้าท่านผู้ใดพบเห็นขอความกรุณาท่านช่วยนำตัวน้องทั้งสองมาส่งที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ หญิงนายนะคะ ผู้ปกครองของเด็กหญิงนายอายุประมาณหกขวบนะคะสวมเสื้อยืดสีเขียวนะคะ และใส่กางเกงลูกฟูกขาสามส่วนสีชมพูนะคะ น้องดาวบอกว่ามากับแม่ดำนะคะ ถ้าคุณแม่ดำได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้ว ขอให้มารับตัวเด็กหญิงนายได้ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวค่ะ
เมาเราซื้อไม่ขายเรา ให้ราคากำไรมัน
ใครใครเมานะ
ไม่ขายจะไว้ติดรถ
ใครเขา เขาติดรถอะไร
เลยเลยเจอจิ้งเหลนวิ่งเข้าบ้านอุ้ยดูจี๊ด
เมื่อกี้บอกกันน้ำเค็มที่ตาย
และใส่กางเกงขาสั้นเจเจสีส้มลายดอกนะคะ บอกว่ามากับแม่โน้ตและพ่อบัตรนะคะ ถ้าคุณแม่โน้ตและคุณพ่อบัตรได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้ว ขอให้มารับตัวเด็กชายไนท์ได้ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวค่ะ คุณแม่โน้ตนะคะ คุณแม่โน้ตและคุณพ่อบัตรนะคะ ที่เป็นผู้ปกครองของเด็กชายไนท์นะคะ ที่เป็นผู้ปกครองของเด็กชายไนท์อายุประมาณห้าขวบนะคะสวมเสื้อลายดอกไม้สีส้มนะคะ และใส่กางเกง
นั่นแหละ อืมอืมนั่นแหละนั่นแหละแม่ อืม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  ก็ ไม่ถาม
คุณแม่โน้ตนะคะ
พ่อยังอยู่พ่อยังอยู่ เออ แปดสิบสอง เออ อืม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  เออพาเด็กๆมาเที่ยวก่อนเปิดเทอม
ผู้ปกครองของน้องยีนนะคะ ตอนนี้พบตัวน้องยีนแล้วนะคะ
อืมอืมอืม
ท่านผู้ปกครองที่ตามหาน้องยีนอยู่ขอให้กลับไปที่ที่เตียงผ้าใบได้นะคะน้องยีนพบแล้วค่ะ
ก็เย็นๆค่อยแวะมาเอาเนอะ ครับผม อืมครับสวัสดีครับ
ผู้ที่ตามหาน้องยีนอยู่นะคะ ตอนนี้พบตัวน้องยีนแล้วนะคะ ถ้าใครตามหาอยู่ขอให้กลับไปที่เตียงผ้าใบ
สายยางจอดหน้าบ้าน ที่ลงไม่เลยรับไม่ได้เลยพี่รับได้ ยาจากหน้าบ้านเราไม่เกี่ยว
อ๋อใช่ครับตอนนี้ครับมาทะเลครับ อยู่ในน้ำทะเลอยู่ครับ มีอะไรไหมครับ ตอนนี้อยู่จะอาบครับ ครับผม พรุ่งนี้ไม่อยู่ครับประมาณเจ็ดโมงครับ
แทน ส่วนนักกินเรือไทย ทานหมดแล้วไหม ฮะ ทานหมดแล้วไหม ทานหมดแล้วไหม
อันนี้พา
มาแล้วหมดแรงมาถ่ายแล้ว
แหล่ว่างเข้าไป
ไอ้มะปรางนี่มันสูงพอกับไอ้โบ๊ทเลยเว้ย
ครับ ไปดูดูแล้วเป็นไงดูแล้วเป็นไง
มันเป็นห่วงไปว่ามันอีก <laughs> มันอุตส่าห์เป็นห่วง
มาทะเลไม่รู้จะถ่ายอะไร
ไปเลย
ไม่มีบิกินงกินี่แถวนี้เออแต่ที่เนี้ยไม่มีนะ
ไปไปพ่อพาไปเข้าน้ำผู้ชายอะเร็ว ข้าวน่ะไปแม่เตรียมไว้ในกระเป๋า กลับมาก็มากินใหม่กลับมาก็มากินใหม่